คือ Annual Convention ที่มิลานจะไปจบ ใน สามสิบเอ็ด มีนาคมในปีหน้าครับ การแข่งขันที่สองก็คือ Special Trip สำหรับเวียดนามนะครับที่จะไปเวียดนามสำหรับตัวแทนใหม่ หรือตัวแทนที่ออกรหัสในปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม นะครับการแข่งขันจบเวลาเดียวกันครับนะฮะเริ่มจาก หนึ่ง เมษายนไปจนจบ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับคือปีหน้าครับ P Career League ครับจัดทีมโดยมี โค้ชหนึ่งท่านและมีสมาชิก สิบ ท่านครับโดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับนะฮะที่ขึ้นอยู่นี้ครับเพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมการแข่งขันได้เลยครับแล้วก็สามารถจัดทีมแล้วก็สมัครเข้าร่วมการแข่งขันภายใน ยี่สิบ ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับถ้าจำนวน Active ตัวแทนในทีมขั้นต่ำ มี ห้า คนครับ ตัวแทนแต่ละท่านรับไปเลยครับคนละ ห้าร้อย บาทครับ เฉพาะตัวแทนที่ Active นะครับแต่ถ้า แปด คน มี Active ตัวแทนที่ Active เหล่านั้นจะรับเพิ่มไปเป็นคนละ แปดร้อย บาทครับ แต่ถ้าในทีมนั้นสามารถมี Active ครบทุกคนเลยคือ สิบ คนครับตัวแทนทุกท่านจะรับไปเลยครับคนละ หนึ่งพัน บาทครับสำหรับตัวแทนที่มี Active ครับขอเพียงแค่ในแต่ละทีมมีตัวแทนใหม่ ที่ออกรหัสในไตรมาสที่สามคือไตรมาสที่ผ่านมานะครับ และสามารถมี Active ได้ อย่างน้อย สามท่านครับ เงินรางวัลสำหรับ ตัวแทนที่ Active ได้ตามเงื่อนไขก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวครับ จาก ห้า คนที่รับ ห้าร้อย จะกลายเป็นคนละ หนึ่งพัน ครับจาก แปด คนที่เดิมรับ แปดร้อย จะปาจะกลายเป็นคนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ และจาก สิบ คนที่เดิมรับคนละ หนึ่งพัน บาทจะเพิ่มขึ้นเป็นคนละ สองพัน บาทกันเลยทีเดียวครับ ของรายไตรมาสก็จะเป็นการดู Active เฉลี่ยครับ ว่าถ้าทีมที่ทาง Active ขั้นต่ำตั้งแต่ ห้า ท่านขึ้นไปนะครับก็จะได้รับเสื้อลาย Active ซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ประจำการแข่งขัน พี เค League ครับรางวัลพิเศษในไตรมาสนี้นะครับโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับตัวแทนท่านใดที่สามารถ Active อย่างน้อยต่อเนื่องครับทั้ง สาม เดือนเลย นะครับ Active ต่อเนื่องทั้ง สาม เดือนในไตรมาสที่ สี่ เลยรับโบนัสเพิ่มไปอีก หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวครับถ้าภายในทีมของโค้ชนะครับสามารถมี Active เฉลี่ยตั้งแต่ แปด คนขึ้นไปครับก็จะได้รับโล่รางวัลเกียรติยศครับทุกท่านที่สามารถมี Active เฉลี่ยนะครับในไตรมาสนี้ไม่น้อยกว่า แปด ท่านครับถ้าสามารถพิชิตคุณวุฒิ Career Agent ได้ภายในสิ้นปี ท่านจะได้ถูกรับเชิญเข้างานเลี้ยงพิเศษครับที่รับรางวัล เอ็ม บี อาร์ ที ในเดือนตุลานี้นะครับข้อแรกครับต้องพิชิตคุณวุฒิ เอ็ม บี อาร์ ที สองพันยี่สิบสี่ ให้ได้ภายในเดือนตุลานะครับอันนี้รวมไปถึงท่านที่พิชิตคุณวุฒิ เอ็ม บี อาร์ ที สองพันยี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ สองครับต้องมีเบี้ยประกันครับมี เอฟ ไอ พี ขั้นต่ำในเดือนนี้ในเดือนตุลาคมนี้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทครับ และสุดท้ายครับ ท่านจะต้องเป็น top เบี้ยประกันสูงสุดในเดือนนั้นๆตามลำดับของแต่ละภูมิภาคครับซึ่งของรางวัลทั้งหมดจะมี เพียงสามร้อยห้าสิบชิ้นครับโดยแบ่งของรางวัลตามภูมิภาคดังนี้ครับภูมิภาคหนึ่งกับภูมิภาคสอง อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง จะมีของรางวัล R ละ เก้าสิบชิ้นครับ อาร์ สาม ภูมิภาคสามจะมีห้าสิบห้าชิ้น อาร์ สี่ หรือภูมิภาคสี่จะมีห้าสิบชิ้น อาร์ ห้า หรือภูมิภาคห้าจะมีหกสิบห้าชิ้นครับเดือนนี้นะครับของรางวัลพิเศษนี้ จะเป็น แจ็คเก็ต Premier Advisor ครับซึ่งเงื่อนไขนั้นก็คือ ท่านสมาชิกทุกท่านต้องสามารถพิชิตคุณวุฒิ Premier Advisor ให้ได้ภายในเดือนตุลาคมนี้ครับกับการแข่งขัน Premium Contest ครับบวกกับ ซี ไอ พี พี อาร์ ครับคือ ทุกท่านที่สามารถมีผลผลิตเบี้ยประกันรวมขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาทในเดือนตุลาคมจะได้รับเงินรางวัลห้าร้อยบาทแต่ ถ้าท่านสามารถแนบ ซี ไอ เข้าไปด้วยโดยมีเบี้ยประกัน ซี ไอ ตามตารางที่สองนะครับตามตารางด้านขวานะครับถ้าแนบ ซี ไอ มีเบี้ยประกันรวม มากกว่า หกพัน เงินรางวัล จะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทครับ และ ถ้ามีเบี้ย ซี ไอ แนบเข้าไปนะครับ รวมตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป เงินรางวัลจะกระโดดไปเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ จะสังเกตได้ว่าในทุกๆขั้น ของตาราง รางวัลเงินรางวัลจะเพิ่มขึ้นถ้าหากมีการแนบนะครับ เบี้ยประกันของ ซี ไอ รวมแล้วไม่น้อยกว่า หกพัน บาทหรือ หนึ่งหมื่น บาทในแต่ละขั้นเงินรางวัลจะกระโดดขึ้นไปสูงมากเลยนะครับ แล้วในครั้งการแข่งขันครั้งนี้เดือนตุลาคมถือเป็นการแข่งขันที่พิเศษ ที่เงินรางวัล สูงสุดมีโอกาสจะได้รับมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวครับสำหรับผู้บริหารหน่วยใหม่หรือ New เอ ยู เอ็ม ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ทุกท่านนะครับการแข่งขันนี้เราจัดขึ้นเป็นพิเศษครับชื่อว่า Michelin Star Revelation ครับซึ่งการแข่งขันนี้มีเงื่อนไขดังนี้นะครับ ผู้บริหารหน่วยใหม่ต้องมีเบี้ยประกันอนุมัติ ขั้นต่ำในเดือนตุลาคมนี้ไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาทครับ และ ท่านจะต้องเป็น ท็อปสามอันดับแรกของประเทศ หรือ ท็อปอันดับที่หนึ่งในแต่ละ division สรุปนะครับ จะมีผู้บริหารหน่วยใหม่ ที่พิชิตการแข่งขันนี้และถูกรับเชิญเข้าร่วมงานที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม ธันวาคมณโรงแรมคาเพล่ากรุงเทพ จำนวนทั้งหมด ยี่สิบสี่ ท่านครับ top สามในระดับประเทศนะครับและ top อันดับหนึ่งในแต่ละ division ครับ